รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
แล้วเป็นยังไงพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะจ๊ะใช่ไหม
ขายกุ้งแล้วจะติดคุกด้วยหรือเปล่านี่
ในติดคุกได้ยังไง
<laughs> เรียนเสียงท่านหน่อยสิ
เรียนเสียงแล้วเป็นยังไงผมไม่ทำร้ายประเทศชาติหรือเปล่า
โอ
ทำไมเสียง้ท่านเป็นเอกลักษณ์แล้วเรียนไม่ได้ยังไงโอ้ผมไม่ว่าอะไรท่านหรือเปล่านะจ๊ะเสียงผมไม่ดีอยู่แล้ว
สังคมเราทุกวันนี้ก็อยู่ยากกันยิ่งมียุคโควิดด้วยพี่อยู่ยังไงให้เป็นสุขพี่
อยู่ให้พ้นพฤหัสไปก็เป็นสุขแล้วนะจ๊ะ
เนื้อแน่นๆเลยเนื้อแน่นๆ สวัสดีครับผมเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์ครับพบกันเช่นเคยกับรายการแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ วันนี้ครับผมเก่งกาจครับมาถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับแล้วก็พอดีเลยตอนนี้มาเจอพี่คิงนะฮะ
มิงกระบา
เมงกะลาบา
ครับ
ย่างกุ้ง โอ้ยมึงพี่น้องมันแตกอยู่แบบเงียบเลยครับพี่น้อง
ครับครับ
มึงพี่น้องมันแตกอย่างเงี้ยคือตัวใหญ่แท้
โอ้ตัวใหญ่อยู่แล้วครับแล้วก็ราคาบ่ได้แพงครับราคาเหมาะสมกับยุคโควิดครับ
ครับขายยังไงล่ะ
โอ้ยขายยังไงก็ขายยังซี่แหละครับเอาเงินมาแล้วก็เอากุ้งไปครับ
ครับ
ใช้ไฟอ่อนๆครับถ้าไฟแรงมันสิไหม้ครับดูครับดูไตกุ้งครับ เห็นไหมครับ
โอ้เราไม่ให้ผิวมันไหม้ใช่ไหมพี่
เพราะว่าบ่ให้ผิวมันไหม้ให้มันจะสวยแล้วก็เนื้อกุ้งจะสุกทั่วกันครับ
อืม
แล้วเป็นยังไงพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะจ๊ะ เห็นไหมทุกคนก็ต้องถามด้วยก็ต้องดูด้วยสิผมถามว่ายังไงคนต้องกินกุ้งราคาถูกใช่ไหมไปกลัวกันเรื่องอะไรเห็นเปล่ากุ้งมันติดโรคอะไรหรือเปล่า ทุกคนจะติดโรคอยู่ที่ความคิดของทุกคนใช่ไหมมีคนที่กินกุ้งแล้วเป็นยังไงเข้าโรงพยาบาลมีหรือเปล่าต้องมีแต่หมอพยาบาลที่กินกุ้งแล้วเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม
<laughs> อืม เออ
เพราะว่าเขาต้องเข้าเวรหรือเปล่าโอ้
อืม รักอีดี
ถ้าทุกคนไม่ซื้อกุ้งแล้วใครจะบริโภคไปขายให้ต่างชาติแล้วกุ้งมันจะว่ายไปได้หรือเปล่าใช่ไหม
โอ้โห ถูกต้องเลยครับท่าน นี่ครับคือเสียงจากท่านนายกขายกุ้งแล้วจะติดคุกด้วยหรือเปล่านี่
เนี่ยติดคุกได้ยังไง
<laughs> เรียนเสียงท่านนะสิ
เรียนเสียงแล้วเป็นไงผมไม่ทำร้ายประเทศชาติหรือเปล่า ผมไม่สร้างความแตกแยกหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไร โอ
ทำไมเสียง้ท่านเป็นเอกลักษณ์แล้วเรียนไม่ได้หรือไงโอ้ไม่ว่าอะไรท่านหรือเปล่านะจ๊ะเสียงผมไม่ดีอยู่แล้ว
สังคมเราทุกวันนี้ก็อยู่ยากกันยิ่งมียุคโควิดด้วยพี่อยู่ยังไงให้เป็นสุขพี่
อยู่ให้พ้นพฤหัสไปก็เป็นสุขแล้วนะจ๊ะ
นี่ครับผมอันนี้หลายๆชุดหลายๆล็อตนี่คนสั่งซื้อกันเรื่อยๆเลยครับนี่ส่วนใหญ่ก็จะมี
ขอตะหลิวเลยดิ และจานมาเพิ่มอีกใบนะ
นักแสดงก็สั่งซื้อพี่คิงนะติดตามพี่คิงใน เฟซบุ๊กบ้างแล้วก็ในทางเพจพี่คิงบ้างนะครับอุดหนุนได้นะฮะไม่แพงนะฮะ
เดี๋ยวส้มตำเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ตำเลยนะ
ไม่แพงส่งถึงที่ไหมพี่สมมติว่าคนอยู่ต่างที่
ส่งถึงที่ครับต่างจังหวัดก็กินได้คนภาคอีสานก็กินได้ก็จริงๆแล้วค่าจัดส่งมันทั่วประเทศอะใส่ลังโฟมลดอุณหภูมิแช่เย็นอะมัน 300ทั่วประเทศคือถ้าอารมณ์คนอยากกินนะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าคิดว่าค่าส่งมันแพงมานะไม่คุ้มมันก็จะแพงแต่ว่า ให้คิดว่าเราอยากกินอยากอุดหนุนอะไรเงี้ยผมว่าไม่แพงหรอกถูกหวยกินยังเยอะกว่านี้อีก
ใช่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  จริงๆมันจะเป็นซองๆนะพอเอาไปย่างแล้วทำไมมันเหมือนมันบวมขึ้นมันตัวใหญ่ขึ้นยังไงไม่รู้
ก็ฟูอะความฟูอะความฟูอะ
เขาซีนมาเขาซีนมา
เขาเรียกว่าฟูเนาะ
รู้จักไหมคำว่าซีนอะวันนี้มีกี่ซีน
วันนี้มี7ซีน
แน่
ไม่ได้ซีนเข้าฉาก
อันนั้นไม่ใช่ซีนถ่ายโอ้ นะครับอ่ะพี่น้องมาแซ่บๆแล้วกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อน
วันแล้วพี่น้องลูกค้าสั่งอยู่ในสตูเลยส่วนใหญ่ก็
เอาเตาเองเหรอ
เอาสิ
เป็นแต่
ไอ้แล้วพ่อค้าเดินข้ามเตาได้ไงน่ะ
ฮะเหมือนเดินข้ามเข่าไง ได้แข็งแรง
นี่ข้างสตูก็มีรถขายส้มตำมาด้วยมีไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างมาด้วย เอาละครับผมหลังจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้ไปถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับตอนนี้นะครับเป็นวันใหม่แล้วนะฮะผมกลับมาบ้านแล้วนี่นะครับกุ้งนะครับของพี่คิงก่อนบ่ายนะครับไปอุดหนุนกุ้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาย่างแบบเขา เห็นพี่คิงเขาขึ้นอย่างนี้จริงๆลงอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะกลัวไหมไง เขาบอกไม่ให้เปลือกข้างหลังมันไหมอ่ะมาลองดูทำตามเขาดู อุ้ยหอม หอมเลย เหมือนอยู่ข้างทะเลเลยครับแต่อยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ผมอยู่กับพี่พงศธรนครสวรรค์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาย่างกุ้งกัน
แมน
<laughs> นี่ไหมพี่คิงเขาบอกว่า ให้เอาขึ้นอย่างนี้ เขาบอกอย่า
ถ้ามันลงมันจะไหม้ไง
ใช่เขาบอกว่าไม่ให้เปลือก
มันต้องไฟเบาๆอย่างนั้นน่ะ
มันดำอ่ะ นี่ก็เบาแล้วเนี่ย นี่ไฟเบาสุดแล้วเนี่ย อันนี้ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ลมเย็นสวยสวยครับพี่น้อง
มันเริ่มเดือดแล้วค่ะ
เดือดแล้วมันเดือดแล้วนี่มันนี่ฟดลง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  เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ครับนี่ครับ3ตัวครับ3ตัวล็อตนี้คือเสร็จก่อนเพื่อนนู่นล็อตใหม่กำลังย่างอยู่ครับพี่น้องครับ แต่เดี๋ยวจะมา sample 3ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่มันร้อนๆเยิ้มๆเนี่ย ขั้นตอนแรกเดี๋ยวจะต้องอย่างนี้ นี่คือสูตรของผมผมจะทำอย่างนี้ก่อนในช่วงของมันเป็น มันเนี่ยผมจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ราดตรงนี้ แล้วผมจะตักอย่างนี้ ตักซดมันมันก่อน ปืด เยิ้มๆเลยครับ ร้อนด้วย มันมาก สุดยอดพี่น้อง มหาศาล เดี๋ยวซดมันให้หมดก่อน ตรงมันเนี่ย ต้องใช้ช้อนนะ หน่อย มหาศาล นี่ เนื้อแน่นๆเลยเนื้อแน่นๆ ดู ผมอะย่างแบบพอดีพอดีมากเลย แบบเปลือกกุ้งเนี่ย แทบจะไม่ติดเนื้อเปลือกคือเปลือกเนื้อคือเนื้อครับมันอยู่ที่การย่างแบบย่างพอดีมากเลย ทั้งสี่เลยครับบัน เนื้อแน่นมาก นั่นแหละ เนื้อเลย
เนื้อเหนียว
เนื้อแน่นดีว่ะ
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อแน่นจริง แน่นนะ หัวมัน หอมมันหอมมากเลย ได้ไหม ได้ไหม เนื้อแน่นดีเนาะ ดูของผมนะ นี่ครับพี่น้องยังไงเลยครับ
จิ้มมันแซ่บอยู่
จับปะ เอาละครับสุดยอดมากเลยนะครับกุ้งเนื้อแน่นเนื้อสดอร่อยมากเลยนะครับเขาแพ็คมาดีมาก สำหรับพี่คิงเอาอย่างนี้ จะบอกว่าสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะกินกุ้งของเขานะฮะของพี่คิงก่อนบ่ายนะครับติดต่อเข้าไปทาง Facebook ณภัทรชุ่มจิตรีนะฮะ ชื่อ Facebook เขาชื่อนภัทรชุ่มจิตรีครับเขาจะมีวิธีการย่างมีวิธีการทุกอย่างคุณอยู่ใกล้อยู่ไกลเขาจะส่งคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่อื่นเขาก็สามารถส่งให้คุณได้ นะครับเดี๋ยวมีแก๊ปเขาเรียกแก๊ป สุดท้ายนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามครับช่อง YouTube แซ่บมหาศาลเด้อพี่น้องเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับช่องแซ่บมหาศาลสำหรับคลิปนี้คงพอไว้แค่นี้ก่อนพบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ